แม่ครัวเผาปลาอยู่ สุกยังครับ สุกหรือยังเอ่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จิตลึกเลยฮะ ในรถ ตอนนี้พักรถ แช่เบียร์ก่อนความร้อนขึ้นนิดหน่อยนะ เพราะว่าเรามากันตอนน้ำขึ้น แต่ไม่มีปัญหาอะไรหรอกรถสองคันนี้ ไม่ปิดแล้ว
โอ้เต็มเลย
จานหนุ่มไม่ปิดประตู ไม่ปิดหน้าต่างจานหนุ่ม
เต็มเลย
ทรายเต็มเสื้อเลยครับผม เอาแล้วมีงานเพิ่มแล้วแหละ
ก็ตัด
อะ หลบทรายแต่ว่าไม่ปิดหน้าต่างคืออะไรวะเนี่ย
ไอ้หมวกนี่ไม่ได้ดู มันดูมันเข้าไม่เข้าอยู่
ทรายเต็มเลย ได้ที่แล้ว โอ้ย ดูผลงาน <laughs> กระจกไม่เอาขึ้นหลบใส่ <laughs> ตอนนี้ได้ที่หมายแล้วฮะ ว่าจะปล่อยฉลามกันตรงนี้แหละกำลังยืนดูคลื่นอยู่ฮะว่าจะ เอาตรงนี้ได้เปล่า
ได้อยู่หรอกได้นี่แหละ
ได้ ได้อยู่มาลุยเอาของลง มาเตรียมของเสร็จแล้วจานทำอะไรจาน
เดี๋ยวนี้ก็กำลังกดเบ็ดนะ
เตรียมเบ็ดอยู่ นี่คือดวงเบ็ดทั้งหมดที่เราจะพอจะใส่
ยังไม่พอนะ นี่ใส่สัก100 กว่าดวง
เราเสียบเหยื่อกันก่อนนะแล้วก็จะเอา เหยื่อทั้งหมดใส่ตะขอ เสียบกับฉลามตัวนี้ เสียบเหยื่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาเกี่ยวฉลามลงไป แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยฉลามกันแล้วครับ ไปดูอาจารย์เขาสอนกันซะหน่อย
ครับ
ฉลามไม่กลับบ้านวะทีนี้
มาแล้ว โอ้รอยสัก
ไปแล้ว
รอยสักเออเจี้ยน
ไปแล้วครับอันนี้แม็กจะปล่อยฉลาม ทำหน้าที่ปล่อยฉลามแล้ววันนี้ใส่ถุงเท้าลงทะเลครับผม <laughs> โคตรอินดี้ ลองเอ็นด้วย ไปอยู่ไปอยู่ ไปแล้วครับคราวนี้เราก็ เกี่ยวเหยื่อเข้าเส้นเอ็นที่เราเตรียมไว้ได้ น้ำแรง
น้ำมันแรง
ดูดตัวแทบปิว
ยืนข้างๆอย่าไปยืนด้านหน้า เดี๋ยวอันนี้มันตวัด
นี่ฮะเรา
เดี๋ยวจะแท็กช่องดีเจภูมิให้
ก็เกี่ยว เหยื่อออกไปอย่างนี้นะครับ ง่ายๆ พอเกี่ยวเหยื่อเสร็จเราก็แค่นั่งกินเบียร์ชิวๆรอ สักชั่วโมงหนึ่ง
น้ำแรงอ่ะ
ดูดตัวแล้วเมื่อกี้
น้ำแรงมาก
เวลาปล่อยไปนี่มันถึงทรายไหมถึงก้นทะเลไหม
ถึงนี่จมหมดเลย
จมหมดเลยฮะ
จมหมดเพราะมันมีตะกั่วกด มันมีแต่ฉลามเลยมันเป็น
วันนี้เสียบกี่ดวงเลย วันนี้เสียบกี่ดวง
40 กว่าไม่ถึง50สายมันขาดหมด
ไม่ถึง อ๋อ
นับดู47
47วันนี้
5หรือ47
แล้วคิดว่าจะติดกี่เบ็ด
ไม่รู้
<laughs>
อันนี้ไม่รู้
40 กว่า45ได้มั้ง
45มั้ง ใส่ตะขอไป45ดวงนะวันนี้ เดี๋ยวเราก็ นั่งชิวๆรอดูว่าปลาจะติดมาสักกี่ตัวกันนะ เราไปนั่งกินเบียร์ชิวๆดีกว่า <laughs> มาฮะหลังจากที่เราปล่อยเบ็ดไปสักพักหนึ่งเราก็นั่งกินเบียร์กันชิวๆอยู่ตอนนี้อีกประมาณสัก20 นาทีเราก็จะดึงฉลามกลับเข้ามาแล้วนะ เนี่ยทุกคนกำลังนั่งกิน เดินขึ้นมาดูวิวบนสูงๆบ้าง โอ้บนเขานี้ทรายนุ่มมากอะ เดินขึ้นไม่ได้เลย ใส่รองเท้าแตะมาด้วยไม่ใช่หรอกเพราะว่ากลัวทรายร้อน ทรายจะดูดไหมเนี่ย เดินขึ้นแทบไม่ได้ โอ้ข้างบนนี้มีทางรถวิ่งด้วยมีรอยล้อรถวิ่งเห็นไหม คือผมมาอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยก็ได้ทำอะไรที่มันแบบว่าหลากหลายอย่างมากนะครับทั้งตกปลาทั้งมาทะเลมาลุย อะไรเยอะแยะที่มันเป็นแบบว่าประสบการณ์ที่เมืองไทยบางอย่างก็ไม่มีนะครับมาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็อยากให้ญาติพี่น้องที่ไทยเรามาเจอหรือมาทำอะไรแบบนี้บ้างอะ รู้สึกดีรู้สึกแบบว่าชีวิตหนึ่งเราเกิดมาเราอยากจะทำอะไรให้มันหลายๆอย่างมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับแต่ว่าประสบการณ์ใหม่ๆหรือประสบการณ์ชีวิตที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยคือทำสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดีนะครับก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ทำตอนนี้ผมก็ ขอยืนดูวิวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลงไปหาพวกเขาไปนั่งกินเบียร์ชิวๆกัน ครับตอนนี้ได้เวลาเอาฉลามขึ้นแล้ว ปล่อยไป1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะได้เยอะหรือเปล่า ได้ดี
หมายถึงอันนี้
รู้ไหมเขาบอกว่าไงโอ้ มีคนมาเยอะอย่างนี้ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าเนี่ย
โดยเฉพาะเธอ
<laughs>
อันนี้เราจับไว้เพื่ออะไร
ให้เอ็นมันเข้า
ดี มีเทคนิค
ไม่ใช่เราจับไว้เหมือนให้เราเหมือนมีอะไรทำอะ
แล้วยิงมันเข้าของมัน
<laughs>
ไม่แต่มันก็ไม่เข้านะมันก็เข้าที่เดิมนะ
เออไม่รู้จับไว้ทำไมเหมือนกันนะ
บางทีคนดูแล้วมันจะดูเท่
<laughs>
ไอ้นี้ทำเป็นไอ้นี้ทำเป็นนี่หว่า
มันมีหลั กการนะ
เป็นไงเอ็นหนักไหม เอ็นหนักวะ มีปลาอยู่มั้งเนาะ
ว่ามี
น่าจะมีอยู่นะ
นักสุด
มาแล้วครับปลาตัวแรกของเรา <laughs> หลังจากที่ช่วยกันสอยสาวมา
ปลาหรือเหยื่อ
เยี่ย <laughs> หันมาอีก
บิดมอเตอร์มาตรง
มาแล้วครับตะขอแรกของเรา คาวายเห็นไหม นี่ ตะขอแรกของเรานะคาวาย คาวายคาวาย
วางใกล้ๆนะ
นู่นมาแล้วหนึ่งตัวนู่นนู่นลอยลอยลอยอยู่ อยู่นู่นอยู่นู่น นี่คาวายตัวแรกของเรา นู่น น้องฉลามของเราลอยอยู่ ตรงนี้ มันน้ำตื้นแล้วนะครับ มอเตอร์ก็เลยติดทราย ทำให้เรา ดึงขึ้นมายากมันหนัก เลยให้คนเดินมาถือเอาดีกว่าง่ายกว่า แต่ว่ามันหนักมากๆนะไอฉลามตัวเนี้ย เดี๋ยวรอคลื่นซัดมาก่อน โอ้ย รีบดึงแท้ อึ๊บโอเค อ่ะ โคตรหนักเลยฉลามบ้า ดูเหมือนจะไม่ได้ปลามากนะครับรอบนี้ <laughs> ไม่รู้ว่า แกนนำของเราจะปล่อยอีกรอบนึงหรือเปล่าหรือว่าจะกลับบ้านเลย เดี๋ยวมาดูกัน ปลา เมื่อยแขนอยู่เหมือนกันเนี่ยไอ้ฉลามตัวนี้นี่ แม่ครัวเผาปลาอยู่ สุกยังครับ
สวัสดีค่ะ
สุกหรือยังเอ่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่ไม่มีน้ำพริก
มีแต่ข้าวเหนียว
แต่ข้าวเหนียว
<laughs> ไม่มีน้ำพริก
ไม่เกี่ยวอะไรเลย ทำมาทีไรไม่ได้กินสักที
<laughs> เออ ดีนะทำข้าวเหนียวมาอยู่ ได้ถึง10ไหมรอบแรก
ได้9 ตัว
9 ตัว
snapper 4 คาวาย 5
ล้างยังนะล้างยัง
ตอนนี้ก็กำลังพักกินข้าวกันนะฮะ กินปลาที่ตกได้รอบแรกเลย
แน่เอานี้ก็
สดๆไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่มือเลย
เกียบ
นี่ปลาสดๆเมื่อกี้เลย กินข้าวรอเดี๋ยวดึงรอบสองขึ้นมาแล้วก็กลับบ้านแล้ว ปล่อยรอบสองไว้ข้างหลังนู่น น้ำกำลังลงนะเมื่อกี้ ไปครับได้เวลาเอา ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้วนะฮะ ทุ่มหนึ่งแล้วตอนนี้1 ทุ่มตรงได้เวลาเอารอบสองขึ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันดีกว่า โอ้ ระวังรถนะโอ้ โอ้ระวังน้ำเนอะ น้ำแรงนะ ล้างช้อนเร็วนั่งนั่งนั่งล้างช้อนเร็ว Sit down sit down พอแล้วน้ำแรงพอแล้ว โอ้หยุดโอ้หยุด <laughs> พอแล้วพอแล้ว น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว <laughs> ดูนั่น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  นั่น <laughs> บอกแล้วว่าน้ำมาแล้ว เออ เออ จู เอา เขากำลังหมุนวินเครื่องรอบสองแล้วแต่ผมต้องดูน้องก่อน เอา ไปลูกน้ำมาแล้วไปลูกไปลูกไปลูก ไปลูก มาหาเรื่องอะไรตอนนี้เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านหรอก หักขวาดิโอ้ หักไม่ทัน ลงทะเลแล้วมัน <laughs> นี่ เล่นอะไรก็เล่นให้กูได้กลับบ้านก็พอแล้ว
โอเคได้หัวคลิปแล้วไม่ขี่ด้วยหรอก
ตอนนี้กำลังเอารอบสองขึ้นแล้วฮะแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านกัน แต่ให้ดูบรรยากาศก่อนที่จะพระอาทิตย์ตก สุดยอดมาก เฮ้ยคืนนี้เบา เฮ้ย ไม่รู้ได้ปลาเปล่า แต่กลับบ้านดีกว่า จะ2 ทุ่มแล้ว โอ้พอได้ปลาอยู่เห็นปลากระพึบกระพึบอยู่ที่ทราย
ดูปลาแหว่งว่ะ
เออ นี่ครับปลาที่ได้วันนี้ไม่ค่อยเยอะมากนะครับแต่ว่ามีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ค่อยเยอะไม่เยอะเลย
ไม่เยอะเลยดีกว่าเอาง่ายๆ แต่ว่ามี snapper ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็มี kahawai ตัวหนึ่งนะจะโดนฉลามกินไปนะเนี่ย แหว่งไปครึ่งตัววางไว้ที่พื้นด้วย นี่ฮะ น่าจะโดนฉลามกินไป
ฉลามเลยคีนเลยเนี่ยคีนเลย รอยกัดนี่แบบ หยาบๆเลยฮะ
ตัวใหญ่อยู่นะ
โอเค กินตอนดึงขึ้น
ได้ snapper ตัวหนึ่งนะฮะ <laughs> ตัวใหญ่ตัวเดียวที่เหลือก็ไซส์กำลังดีนะกำลังหวานหวาน สรุปวันนี้ไม่ค่อยได้ปลาสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถือว่ามาชิลๆ ที่ทะเลกันดีกว่าเนาะไม่ใช่หรอกไม่ค่อยได้ปลาไงก็เลยพูดอย่างเงี้ยถ้าได้ปลาก็จะอวดว่าได้ปลาเยอะ <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เก็บของกลับบ้านแล้ว
อะไร อยากให้ช่วยมั้ง
น้ำมันหมดเลย
ลอง
Hello.
Oh, would you be able to give us a tow?
Behind it. Yeah, we can have a look. We can have a look.
Can you get this up there or not?
You got the rope?
Yeah. Do you know how to drive this on there?
Yeah, I know.
Yeah?
เดี๋ยวไปติดอีกเลย
รถเราไปติด
ได้ ลองดูก่อน
ทำไมต้องเป็นคันเรา รถติดเหรอ
มันเป็นรถแบบไหนไอ้ฮะ
มาได้ไง
ขึ้นไปทำไม
มาเป็นสองคู่เอง
นี่สองคนนั้นเหรอ ที่
ไม่ใช่หรอ
รถเราไม่ติดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่รถเราจะติดไปกับมันเหรอ
เออ
เดี๋ยวต้องไปดูก่อน
อ๋อรถเบนซ์เชี่ย
โอ้โหมันบ้านะ
มันปีนขึ้นมันจะขึ้นไปทำไมมันจะไปจอดบนนู้นกะว่าจะไปจอดตรงนู้นถ่ายรูปว่างั้นอ่ะ
ต้องเอา สงสัยต้องเอาชาโดว์ขึ้นมาแล้วมั้ง
รถเบนซ์
I'll take another car. I will take another car.
ต้องโทรหาเปล่า
I will take that car.
Huh?
I will take that car.
We take another one.
Is there another car?
Yeah.
Okay.
That one, brother. เป็นหรือมั้ง
จริงๆถอยลงก็พอได้
เดี๋ยวให้พี่เบนซ์ขับ มีปัญหานิดหน่อยนะฝรั่งรถติด วิ่งมาขอความช่วยเหลือ
Oh, we can get these guys in front.
Yeah.
มันพยายามจะขึ้น
โอ้ พวกสาวๆก็ได้แต่ยืนหัวเราะ ผู้ชายวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
รถมันติด
รถเบนซ์ธรรมดาเนี่ยแหละ เบนซ์อีกแล้ว
ล้อมันดี
แต่ไม่ให้รถเก๋งละ คันนี้ล้อเขาดอกยางดีอยู่ แต่แล้วมีฝรั่งก็จะไปช่วย
รอดูก่อนรอดูก่อน
ต้องอย่างนี้นี่ <laughs> ได้เวลาโชว์สาวแล้ว แต่เมียนั่งอยู่ในรถนะ <laughs> แต่โชว์สาวแล้ว
มึงนอกอย่างนั้นเรา
<laughs> โอ้ อันนั้นน่าจะได้อยู่เพราะว่า ดอกยางเขาใหญ่หนา สำหรับลุยทราย ยิ่งขึ้นไปถ่ายรูปไม่เสร็จเลย
มีกล้องไหมไม่ซูมไหม
พิตตี้ทะเลทราย
ไม่เป็นไรผมไม่ได้ดู
ได้อยู่ โอ้สบายเลย เอ้ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้โห คิดว่าจะไม่เบรกอะ
เนี่ยวิวกำลัง
ได้นะ
แจ่มเลย
เฮ้ยกูก็ติด กำลังสวย
นะ
ชนชนชน
โฟวิวเลยว่ะ